เฮ้ยโทษโทษพอดีมือเราไปโดนหางดอกไม้อ่ะ เอ้า ไอ้อัก
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเก็บเอง
ไม่มีมึงกูจะอยู่ไงวะเนี่ย
นี่ ว่าแต่มึงเห็นถังเนี้ยตกลงมาทำไมมึงไม่หลบ
กูคงรออัศวินมาช่วยกูอยู่มั้ง
ครับงั้นเชิญเจ้าชายเนี่ยลงจากหอคอยแล้วมาช่วยกับผมเก็บดอกไม้ด้วยนะครับเชิญครับ มา
แล้วนี่มึงถ่ายงานที่จะ present เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว ที่พวกข้างบนกำลังเก็บของกันอยู่ แล้ว มันทำอะไรอ่ะ
อ๋อ ก็ เดินผ่านมาทางนี้อ่ะ
เดินอ้อมเก่งนะเรา โทษโทษ เดินผ่านเนาะ
ไอ้อากจะเก็บเสร็จไหมเนี่ยวันเนี้ย
ก็ถ้าเก็บไม่เสร็จอ่ะ มึงจะช่วยกูเก็บจนถึงพรุ่งนี้ไหมล่ะ
ก็ได้นะ มึงอะแหละ จะอยู่เก็บดอกไม้กับกูจนถึงพรุ่งนี้ ของพรุ่งนี้ แล้วก็ของพรุ่งนี้ พรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้ เอาไหม
จะไม่แกล้งแล้วครับน้องทิว มานี่
เมื่อไหร่มึงจะเลิกเรียกกูว่าน้องสักทีวะเนี่ย
ลืมไปว่ามึงไม่ใช่น้อง ก็เพราะว่าตอนเนี้ย มึงเป็นแฟนกูแล้วนี่ อ่ะอึ้งอึ้งเขินเขินไปไม่เป็นเลยดิมึงอ่ะ
กูว่าคนที่ไปไม่เป็นอ่ะ ไม่น่าใช่กูนะ
เฮ้ยไอ้ทิวมึงทำบ้าอะไรของมึงเนี่ยเดี๋ยวคนเห็น
เอ้าเป็นแฟนกันไม่ใช่หรอ ไปแล้วดีกว่า เจอกันตอนเย็นนะจ๊ะ
รู้อะไรไม่สู้รู้งี้ รู้งี้น่าจะพูดว่ารัก